ค่ะนี่ก็จะเป็นลาวพัฒนาล็อกกิ๊กนะคะ มีใครได้ ใครตามเลขล็อกกิ๊กไหมเนาะ ถ้าได้ตามก็ดีใจด้วยเนาะค่ะเนาะป๊าดเข่า2งวดติดแล้วพ่อแม่พี่น้อง เลขล็อกกิ๊กนะคะ2งวดติดๆนะคะ ของเขาเข้าไป90ตรงๆแบบไม่ต้องกลับเด้อค่ะเด้อ ถ้าใครได้ใครตามดีใจด้วยนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ยังไม่ได้ตามเนาะเอาใหม่นะคะ เพราะว่า90ล่างเข้าตรงๆแบบไม่ต้องกลับ ดีใจน้ำดีใจน้ำสำหรับคนที่ได้เนาะเพราะว่าเลขล็อกกิ๊กมีแฟนคลับอยู่เด้อค่ะ ถ้าใครได้ใครตามคอมเมนต์มาหน่อยเด้อค่ะให้กำลังใจกับเลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะเนาะ ดีใจน้ำดีใจน้ำพ่อแม่พี่น้องนี่จะเป็นงวดก่อนหน้านั้นเนาะค่ะที่ของเขาเข้าไป37นะคะ37แบบตรงๆไม่ต้องกลับเนาะค่ะ เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง ของเพื่อนเขา2งวดติดแล้วเด้อค่ะเด้อ2งวดติดๆแล้วนะคะ เข้าไป2งวดติดๆแล้วนะคะเลขล็อกกิ๊กเนาะ ดีใจน้ำดีใจน้ำสำหรับคนได้เนาะค่ะแต่ถ้าใครยังไม่ได้งวดนี้เรามาลองจับตาดูมาลองติดตามใหม่เนาะค่ะว่าเลขล็อก จะเข้าจะปังไหมเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอเอาไว้ลองดูพ่อแม่พี่น้องว่าของเลขล็อกกิ๊กเข้าจริงๆเข้า2งวดติดนะคะ วันที่22เข้าไป37เมื่อวาน เข้าไป90อ่ะวันนี้เรามาติดตามชมว่า เลขล็อกกิ๊กจะให้ตัวไหน จะเข้าจะปังไหมเนาะค่ะเตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะชอบก็จัดไปไม่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะยังไงก็กราบ ขอบบุญขอบคุณเลขล็อกกิ๊กนะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะค่ะเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะเด้อ เอาแคปหน้าจอค่ะนี่จะเป็นของเลขล็อกกิ๊กให้มาวันนี้เนาะค่ะเนาะ วันจันทร์ที่จะถึง27ที่จะถึงนี่นะคะเลขล็อกกิ๊กให้มา วิ่งบนล่าง1กับ3 2ตัว6หาง18 19 10 38 39นะเขียนของเพิ่นผิด มาดามเอ้ยมาดามเจ้าก็ได้ เอาเป็น39เด้อพ่อแม่พี่น้องมาดามเขียนผิดเนาะค่ะต้องกราบขอโทษขออภัย39นะคะ39ไม่ได้ลบเด้อพ่อแม่พี่น้องไม่สวยเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรเนาะขอให้เข้าขอให้ปังก็พอเนาะค่ะเนาะ <laughs> เอาใหม่เนาะค่ะเอาถ้าใครจะตามเลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะเนาะเลขล็อกกิ๊กให้มาวันที่27ที่จะถึงวิ่งบนล่าง3กับ1 1กับ3นะคะ2ตัว6หาง18 19 10 38 39 30เบิ้ลก็จะเป็น11 33 3ตัว4หางแคปหน้าจอค่ะถ้าใครจะตามเลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะเนาะยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขล็อกเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะค่ะเนาะกราบขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงอย่าลืมว่ารัฐบาลไทยของเขาก็เข้าเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวจะรีบลงให้อีกเนาะค่ะสูตรตัดมาแล้วเนาะค่ะเนาะสูตรเต็มก็จะลงให้แล้วก็จะลงสูตรตัดไปเลยเนาะค่ะใกล้เข้ามาแล้วรัฐบาลไทยเนาะค่ะเนาะอ่ะตัวเน้นตัวเจาะค่ะตัวเน้นตัวเจาะตัวเน้นตัวเจาะจะเป็น18 19 38 39นะคะ38 30นะคะ3ตัวหางเดียวเด้อค่ะตัวเน้นตัวเจาะเนาะ138นะคะ138แคปหน้าจอค่ะถ้าใครจะตามเลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าไม่เข้าไม่ปังก็ต้องกราบขอโทษขออภัยยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเลขล็อกกิ๊กอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดามไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะกราบขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมเนาะค่ะเนาะอ่ะแล้วมาดามจะให้ดูของเอาแคปหน้าจอระบอกว่าแม่พี่น้องแคปหน้าจอค่ะถ้าใครจะตามเลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะเนาะทีนี้มาดามจะให้ดูของปู่โคราชนะคะของปู่โคราชเข้าไป7557นะคะแต่จะมี9หางถ้าไปกลับก็18หางเนาะมันก็เยอะอยู่เด้โอ้ไม่ได้ไปกลับ2หางนี่จะเป็นเบิ้ลเนาะค่ะเนาะ อ่ะ ชอบจัดไปทุกครั้งจะเข้าแต่ตัวตรงนะคะของปู่โคราชเนาะยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณปู่โคราชเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะค่ะเนาะกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง2 งวดติดแล้วนะของปู่โคราชนะคะ รอติดตามชมเดี๋ยวปู่ให้มาเดี๋ยวมาดามจะรีบลงให้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ของเซียนหนุ่มต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะเข้าไปแต่ตัววิ่งนะคะตัววิ่งเข้าทั้งบนและล่างเนาะเพราะว่ารัฐบาลลาวออก057ล่างออก90จับคู่บ่ฮอดพ่อแม่พี่น้องจับคู่บ่ฮอดแต่ก็ยังถือว่าผ่านเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ของชอเชษชัย ของชอเชษชัยก็เข้าไป ตัววิ่งนะคะวิ่ง5เนาะบนออก57นะคะ ให้มา58พ่อแม่พี่น้องออก57เนาะค่ะเนาะ ให้มา58ออก57เฉียดค่ะเฉียดไกลแล้วไกลแล้วพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ของปู่07นะคะ ของปู่07ก็ให้มา56ออก57เฉียดมากเฉียดมาก ตัวลักมาถูกลักเลยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ของลุงส่ง ของลุงส่งก็เข้าไปแต่9นะคะ ของลุงส่งเข้าไปตัววิ่งนะคะ ใกล้แล้วคือกันพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าลาวออก90ล่างนะคะ อ่ะต่อไปเป็นของใคร ของซองสุวรรณ ก็เข้าไปแต่ตัววิ่งเนาะค่ะเนาะ เข้าไปที่7นะคะถ้าสายวิ่งสายลูดก็ไม่แน่เนาะ เข้าไปที่7นะคะจับคู่ให้ไม่ถูกเนาะค่ะเนาะ รอติดตามชอบของใครชอบของใครคอมเมนต์มาเด้อค่ะเดี๋ยวตามให้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวลงให้ตามคำขอเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ของอยอดบุรีรัมย์เข้าไปแต่ตัววิ่ง9นะคะ จับคู่ให้ไม่ถูกเนาะค่ะเนาะอ่ะเดี๋ยวตามให้ถ้าใครชอบของใครคอมเมนต์เข้ามาค่ะ แล้วก็ของมาดามพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเสียดายมีผู้หันหัวขึ้นบ่น้อค่ะเนาะ <laughs> มีผู้หันหัวขึ้นบ่น้อ แล้วก็ตัววิ่งของมาดามเบิ้งพ่อแม่พี่น้องกอดคอกันมาเฉยเลยค่ะวิ่ง9กับ0นะคะ ตัววิ่งแตกทั้ง3เบิ้ลเลยเนาะค่ะเนาะ9กับ0 0ขึ้นทั้งบนและล่างเนาะค่ะได้ทั้งบนและล่างแล้วก็9มาล่างเนาะค่ะเนาะ จับคู่ให้บ่ถือพ่อแม่พี่น้อง จับคู่ไม่ถึงงวดนี้เอาใหม่เนาะถ้าใครอยากได้ของมาดามก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวจะรีบลงให้เนาะค่ะเนาะ อ่ะ แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับเลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะเนาะถ้าใครจะตามเลขล็อกกิ๊ก ที่ให้มาวันนี้เนาะค่ะเนาะเผื่อจะเข้าจะปังยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ทางช่องของมาดาม จนจบคลิปเนาะค่ะเนาะกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง ถ้าใครเข้ามาเห็นคลิปนี้ขอให้ปังปังในวันจันทร์ที่จะถึงนี้เด้อค่ะลาวพัฒนาเนาะคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ